ครับสวัสดีครับผมวันนี้พบกับช่องส่องพระแท้พระเก๊นะครับ วันนี้จะมาทำคลิปนะครับของเหรียญรุ่นรวยคูณทองนะครับ แต่ว่าผมหาเหรียญแท้ได้คือเหรียญเป็นรุ่น เนื้อทองแดงหน้ากากทองนะครับ แล้วก็เป็นเหรียญเก๊อันนี้จะเป็นเนื้ออะไรไม่รู้นะครับหน้ากากทองเหมือนกันนะเนื้อทองแดงรมดำมั้งครับนี่นะ เหรียญนี้คือเหรียญแท้นะครับเหรียญนี้คือเหรียญเก๊นะครับ ไม่ได้เป็นเนื้อเดียวกันนะครับแต่ว่าสามารถเอามาวิเคราะห์แยกแยะได้นะครับให้ดูว่าเหรียญแท้ลักษณะที่ดีเป็นยังไงนะครับแล้วก็เหรียญที่ว่าเป็นเหรียญเก๊มันจะเป็นยังไงนะครับเอาไว้ ดูแยกได้นะครับ เพราะธรรมชาติของเหรียญจะต่างกันนะครับแท้กับเก๊นะครับก็เดี๋ยวจะให้ดูกันเลยนะครับสำหรับคนที่เก่งอยู่แล้วรู้ว่ารู้อยู่แล้วนะครับก็ผ่านได้เลยนะครับ นี่สำหรับท่านที่ไม่มีพระหรือว่าอยากจะศึกษานะครับรุ่นนี้นะ เริ่มกันเลยนะครับผม เหรียญแท้จะเป็นเหรียญนี้นะครับ <coughs> ผมจะให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ นี่นะ ดูคร่าวๆก่อนนะครับแตกต่างนะครับความแตกต่างนะ <coughs> ทีนี้มาดูนะครับ นี้มาดูนะครับอ่ะเอาเหรียญแท้ก่อนเลยนะครับ ผมจะให้ดูนะครับหน้าใบหน้าหลวงพ่อนะครับ นี่นะ เหรียญแท้นะครับใบหน้าหลวงพ่อ สวยคมนะครับดุจมีชีวิตอยู่นะครับด้วยนะ ดูนะครับ ลายผมนะครับเส้นหน้าผากนี่นะจุดสำคัญสำคัญนะครับจุดที่เป็นเล็กๆยิบๆย่อยๆนะ อันนี้คือจุดสำคัญนะครับลายผมเส้นหน้าผากนะครับต้องติดชัดเจนอย่างนี้นะครับธรรมชาติต้องเป็นอย่างนี้นะครับ เหรียญแท้นะ อ่าสำหรับเนื้อนี้จะตอกโค้ดฝั่งนี้ด้วยนะครับโค้ดยันนะครับนี่นะจำไว้ด้วยนะครับ บางเนื้อไม่มีก็ไม่มีโค้ดตัวนี้นะ แต่ดูไว้นะครับบางบางเหรียญบางบางเนื้อก็มีนะครับแต่ผมจำไม่ได้นะว่ามีเนื้อไหนบ้างที่มีไม่มีนะครับต่อมาจะเป็นตัวนี้โค้ดยันตัวนี้นะครับถ้าแต่สังเกตตัวโค้ดยันตัวนี้จะมี แทบทุกเหรียญนะครับ โค้ดยันจะเป็นตัวนี้นะครับ อ่ะไปดูสำคัญสำคัญที่ตัวของผิวเหรียญดีกว่านะครับนี่นะ ดูแววตานะครับตานะครับขึ้นเป็นชั้นเป็นสันนะครับชัดเจนนะครับดูนะ นะครับ ตัวของเส้นคอนะครับนี่นะไหปลาร้านะครับ ติดชัดเจนนะครับเหรียญแท้นะครับเดี๋ยวจะให้ดูเหรียญเก๊นะเหรียญเก๊มันจะไม่ติดชัดเจนอย่างนี้นะครับมันจะเป็นบล็อกถอดพิมพ์มานะครับ นี่นะ ไหปลาร้าติดชัดเจนนะครับ วินผิวปากนะ นะครับ อ่ะ หูเหรียญนี่นะ ผิวเรียบตึงนะครับผิวเรียบตึงนะครับผิวเรียบตึงสวยงามนะครับ ดูดีๆนะครับ นี่นะผิวเรียบตึงสวยงามด้านหน้านะครับ ต่อมาไปดูด้านหลังบ้างนะครับ อ่าด้านหลัง ตัวโค้ดรุ่นนี้นะครับจะตอก อ่าโค้ดตัวนี้นะครับ จำฟอนต์ไว้นะครับฟอนต์นะ ตอกไม่ลึกมากนะครับตอกไม่ลึกมากนะ ตัวอักษรคมชัดนะครับขึ้นเป็นสันเป็นแท่งนี่นะ อันนี้เป็นฝังตะกรุดเงินด้วยนะครับบางเนื้อบางเหรียญก็ไม่ได้ฝังตะกรุดนะครับ แต่ให้ดูธรรมชาติของเหรียญนะครับ ว่าเหรียญแท้ลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะธรรมชาตินะครับ ตัวหนังสือดูนะครับฟอนต์คมชัดนะครับ ขึ้นเป็นแท่งนะครับดูนะ อักขระ เลขสามมีขีดเห็นปะนี่นะครับ บริเวณหูเหรียญ ขอบเหรียญนะครับ ขึ้นตรงสันสวยงามนะครับ นี่นะ สันขอบเหรียญขึ้นขึ้นเป็นแท่งสันสวยงามนะครับดูนะ นี่นะถ้าดูดีๆจะเป็นมันจะเป็นเส้นเหมือนเส้นซ้อนนะครับสองชั้นนะครับลองดูนะนี่นะครับ ลักษณะของเหรียญแท้นะครับ หูเหรียญเรียบตึงนะครับ หูเหรียญเรียบตึงนี่นะ หูเหรียญเรียบตึงนะครับมือผมสั่นนิดหนึ่งนะครับต้องขออภัยนะครับ หูเหรียญเรียบตึงนะครับ อ่ามีตรงไหนกัน นี่นะครับตรงตัวหนังสือ นะครับตัวหนังสือขึ้นคมชัดเจนนะครับเป็น เป็นฟอนต์ที่ว่า สวยงามนะครับนี่นะ ต่อมาไปดูเหรียญเก๊บ้างนะครับ ดูนะครับแต่ไม่ต้องจำนะแค่ดูผ่านๆนะครับ อ่ะ เหรียญเก๊นี่นะครับโค้ด ถอดพิมพ์นะครับนี่นะไม่ติดนะครับพยายามจะจะทำให้มีโค้ดนะครับแต่ไม่ติดนะครับนี่นะ ใบหน้าหลวงพ่อนะครับ มันจะหม่นๆนะครับ พิมพ์มันจะตื้นๆนะไม่คมนะไม่ชัดเจนนะครับลองดูให้ดีนะ เส้นหน้าผากนะครับติดนะแต่ว่าไม่ชัดนะครับ มันไม่คมนะครับดูไม่เป็นธรรมชาตินะครับถ้าดูดีๆนะเดี๋ยวเราจะให้เทียบกันนะครับ ดูหน้านะครับใบหน้าหลวงพ่อนะครับนี่นะดูดีๆนะครับ สำคัญคือเหรียญถอดพิมพ์มานะครับ ถอดตำหนิมาได้แทบทั้งหมดนะครับแต่ว่าความคมชัดของเหรียญก็จะค่อนข้างที่จะแตกต่างนะครับ ไหปลาร้าหลวงพ่อนะครับนี่นะ ตรงบริเวณเส้นคอเนี่ยครับ จะติดไม่ชัดเจนนะครับดูนะ มันจะเป็นเส้นที่ว่าเขาเรียกว่าแบบ ตื้นๆนะครับไม่ได้เป็นเส้นคมนะครับดูนะ เดี๋ยวผมจะหยิบหยิบมาเทียบให้ดูนะครับ ผิวเหรียญนะครับไม่เรียบไม่ตึงนะครับดูนะ นะครับ อ่ะ ทีนี้ไปดูด้านหลังบ้างนะครับ อ่าองค์นี้ต่อโค้ดไม่ได้ต่อโค้ดนะครับเป็นโค้ดเลเซอร์นะครับเหรียญรุ่นนี้ถ้าเป็นโค้ดเลเซอร์คือเหรียญเก๊เลยนะครับ นี่นะตีเก๊ไว้เลยนะครับถ้าเป็นโค้ดเลเซอร์นะครับ อ่าไปดูต่อนะครับ ตัวหนังสือนะครับ ไม่ได้คมนะ นี่นะครับเป็นตัวฟอนต์แบบไม่คมนะครับ ยันก็ไม่คมนี่นะ เส้นนะครับไม่คมนะครับ ดูดีๆนะครับบริเวณหูเหรียญนี่ไม่เรียบตึงนะครับเป็น เป็นแบบ เขาเรียกว่ามี เส้นนะครับเส้นที่ว่าแบบขึ้นมานะติดเส้นนะครับ น่าจะเกิดจากตอนแต่งพิมพ์บล็อกหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะอย่างนี้นะครับ แล้วก็เป็นขอบเหรียญดูนะ ขอบเหรียญไม่ขึ้นสันนะครับเป็นแบบ ดูนะครับ ขอบขอบเหรียญจะเป็นแบบตื้นๆนะครับไม่เป็นสันนะไม่เป็นเส้นสองชั้นอย่างที่บอกนะครับ นี่นะ ขอบเหรียญธรรมชาติไม่ได้นะครับธรรมชาติก็คือยังไม่ได้ นี่นะ มาเทียบกันดูนะครับนี่นะ ซ้ายแท้ฝาเก๊นะครับ นี่นะครับให้ดูนะ ตรงเส้นคอที่ผมให้ดูนะครับนี่นะเส้นคอนะครับตรงเส้นคอไหปลาร้านะครับ เส้นต้องติดชัดแบบนี้นะไม่ว่าจะเป็นเนื้อไหนพิมพ์ไหนก็ต้องติดชัดอย่างนี้นะครับเหมือนเหรียญซ้ายนะครับ นี่นะ ถึงจะเป็นคนละเนื้อนะครับ บริเวณเส้นหน้าผากนะครับดูนะแตกต่างเยอะนะครับดูนะห่างเยอะ เส้นหน้าผากนะครับต้องติดชัดเจนอย่างซ้ายมือนะครับขวามือ ไม่ชัดนะครับดูนะใบหน้า ผิวเหรียญนะครับ ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังหูเหรียญนะครับสันขอบเหรียญดูนะสันขอบเหรียญต้องขึ้นชัดเป็นสันอย่างนี้นะครับดูนะบริเวณสันด้านข้างนะครับดูเหรียญแท้เหรียญเก๊นะครับลักษณะของเหรียญเก๊จะเป็นดูดูเวลาตัวของขอบเหรียญนะครับ มันจะไม่ได้มันเนี่ยไม่ได้ลึกแบบเหมือนเหรียญแท้นะครับนี่นะ มันจะเป็นเหรียญแบบตื้นๆแบบแอ่งกระทะตื้นๆนะครับ อันนี้มีมิติสองเส้นเห็นป่ะมันจะเป็นเส้นซ้อนนะครับดูดีๆนะ เก๊จะยังทำไม่ได้นะครับ อ่านี่นะครับ โค้ดแตกต่างนะครับโค้ดต้องตอกนะครับอันนี้เป็นโค้ดเลเซอร์ก็ไม่ใช่ละ นะครับ เอาไปใช้ก็ได้กับ แทบทุกเนื้อนะครับของรุ่นนี้นะ นะครับก็ น่าจะช่วยเพื่อนๆได้แยกแยะได้บ้างนะครับก็ยังไงเดี๋ยวผมทำเป็นภาพนิ่งแยกไว้ด้วยนะครับตอนท้ายคลิปนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านมากนะครับที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ